สวัสดีครับ รายการครัวคนแฮงค์นะครับ วันนี้เรามานำเสนอเมนู ที่ทานง่ายๆนะครับในบ้านนะครับ อาจจะทำได้ง่ายๆเลยนะครับกับ เมนูผัดถั่วงอกนะครับ เต้าหู้อ่อนนะครับ ขั้นตอนแรกก็ ต้องเริ่มจากการนำเต้าหู้อ่อนนะครับ มาทอดนะฮะ เพื่อไม่ให้เต้าหู้อ่อนนี่เวลาผัดแล้วจะเละนะครับ ใส่น้ำมันลงไปครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำเต้าหู้อ่อนนะครับ ที่เราเตรียมไว้นะฮะ ทิ้งไว้สักพักนะครับ แล้ว ให้เต้าหู้มันสุกด้านล่างนะครับ มันจะ ไม่เละนะครับ แล้วค่อยกลับอีกด้านหนึ่งนะครับ ครับ ตอนนี้ก็มาถึงวิธีขั้นตอนการผัดถั่วงอกแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมได้ ทอดเต้าหู้อ่อนจนได้ที่แล้วนะครับ ก็แยกพักไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการผัดนะครับ ขั้นแรกก็เตรียมกระเทียมนะครับ กระเทียมตำหยาบๆนะครับ สักหนึ่งช้อนนะครับ ส่วนในถั่วงอกนี่ผมจะราด ซอส หอยนางรมนะครับหนึ่งช้อนนะครับ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชา ผงปรุงรสหมูครึ่งช้อนนะครับ อันนี้เราใส่กระเทียมครับ เริ่มลงไปผัดนะครับ กระเทียมเริ่มหอมแล้วก็ ใส่ถั่วงอกลงไปเลยครับ รีบผัดนะครับ ถั่วงอกนี่ไม่ควรผัดนานนะครับ มันจะเละนะ พอได้ที่เราจะเติมซีอิ๊วขาวเล็กน้อยนะครับ ซอสปรุงรสครับ นิดเดียวนะครับ ครับเริ่มได้ที่นะครับ เติมน้ำเล็กน้อยครับ เติมน้ำ นิดหนึ่งนะครับ ชิมรส โอเคครับ อร่อยแล้วนะครับ เส้นก็ ไม่ควรผัดให้เละเกินไปนะครับ มันจะไม่น่าทานนะครับ ตอนนี้เรามาใส่ นี่ครับ เต้าหู้อ่อนที่เราเตรียมไว้นะฮะ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ นี่นะครับ ต้นหอมนะครับ ครับ สีสันเริ่มน่าทานขึ้นมานะครับ ครับ ง่ายๆครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ปิดไฟได้เลยนะฮะ ครับ ผัดถั่วงอก โอ้ ตะหลิวตก ไม่เป็นไรนะครับ เท่านี้ก็จัดเสิร์ฟได้เลยนะครับ ทำทาน ในครอบครัวนะครับง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับ อัตราส่วนก็ตามที่บอกนะครับ เสร็จแล้วครับ ผัดถั่วงอกนะครับ ง่ายๆครับ บายครัวคนแฮงค์นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ